ดูดิ เราจะมาดูว่างานเป็นยังไงนะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ วันนี้พินพาทุกคนมากับช่อง Walk by Pinnee นะ เดินไปกับ Pinnee วันนี้พามาสามโคกปทุมธานีเห็นไหมล่ะ เปิดคลิปด้วยความมืดตื้อ แต่มีแสงสีอ่ะ มีเสียงด้วย ที่วัดโบสถ์สามโคกอะค่ะ ที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ริมแม่น้ำ เจ้าพระยา เขามีงาน3คืน 20 21 22 ซึ่งมันมีมาวันนี้ก็คือคืนเสาร์ที่ 22 คืนสุดท้ายแล้ว แต่มีที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดคือจะมีลิเกศรรามน้ำเพชร ไปจะตามมาดูว่าวันนี้จะได้ดูดำดงเวอร์ชั่นใหม่หรือเปล่า ก็อยากมาดูดำดงเวอร์ชั่นใหม่ของจริงอะ <laughs> แต่ไม่ได้สามารถหาข้อมูลได้นะว่าเรื่องที่เขาจะเล่นอะเรื่องอะไรแต่ว่ามาก่อน เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน มาถึงก็หาที่จอดรถเอา ที่จอดรถมีเยอะแยะเลย แต่ว่าคนก็เยอะเยอะจริง การันตีว่าเยอะมาก อันนี้มาถึงก็เดิน survey ก่อน เนี่ยค่ะ ด้านขวามือโซนนั่งกิน ด้านซ้ายมือเป็นโซนขายของ เมื่อวานไปเจองานแฟร์ทุเรียนภูเขาไฟ 59 บาทแล้วนะ โลละ 590 อันนี้ขาย 490 โอ้โห ถูกกว่าเยอะเลย โอ้ทุกคนดิ โอ้โหกลิ่นทุเรียนรันจวนใจ นี่ก็มาถึงตอนนี้ทุ่มครึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาลิเกเขาต้องเล่นกี่โมงนะไม่เคยมาทำคลิปอะส่วนมากลิเกจะเล่นมา สองทุ่มครึ่งไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาดูว่างานเป็นยังไงนะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยอะ คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีร้านขายของแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนี้แบบทำทางตรงนี้ดีมากเลย ไปร้านตรงไหนก็มีแต่คนน่ะ คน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  แล้วคนเยอะด้วยครับ โหดูคนดิ เห็นแล้วน่าชื่นใจไม่น่าที่รถติดมากเลยอ่ะ ก็เลยไม่แน่ใจเพราะเราจะต้องเดินไล่จากตรงไหนไปก่อน แต่มันถือว่ามาเก็บบรรยากาศโดยรอบนะ ยิ่งว่าวันนี้เป็นศรรามน้ำเพชรนะ ขึ้นชื่อว่ามาเล่นทีไรคนเยอะอยู่แล้ว <laughs> มีอุ้ยแต่ละร้านเวลาคนเขาเยอะๆแล้วเราชื่นใจแทนเขา เนี่ยเยอะจริงอ่ะดูดิ ขนม เบื้อง พอเห็นคนเยอะแบบนี้นะเราก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยอ่ะ มันรู้สึกคึกคักอ่ะจริงๆงานแฟร์ที่จริงๆนะมันต้องเยอะอย่างเงี้ยอ้วนเอาของเปรี้ยวก่อนเลยไหม เออ อ้วนครับซอยนี้ โอ้โห ซอย โอ้ยนั่นไงเวทีอยู่นู่นเอาเราไปไหนผู้ชายคนนั้นไปไหน เห็นเวทีไหมคะเวทีอยู่นู่น โอ้โหเวทีใหญ่อลังการเหมือนเดิม เรามาเดินเล่นเพื่อรอดูก่อน
ขอบคุณทุกท่านทุกคน
งานที่มีคนเยอะ เดินเยอะร้านเยอะแล้วก็มีกำลังซื้อกันเยอะ มันดูคึกคืนมาก ชอบ บอกคำเดียวว่าชอบ อะไรอะหมูสะเต๊ะเหรออ๋อ โอ้โห แม่วิงครับข้าวโพดโบราณ กลิ่นหอมหอม ได้หอมข้าวโพดคั่วอ้วน ขนมเบื้องน่าน่ากินมาก เลย ร้านที่เราเจอประจำอะเวลาตามงานแฟร์นี่ก็มาแต่มันบรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมมันคึกคักอ้วนเท่าไหร่อ้วนผักดองโอ้ เดี๋ยวมาซื้อเนาะ ทำไมอ่ะ
ก็ได้กันแล้ว
อือหือ แบบว่าคนเยอะเยอะโน่น อันนี้น้ำช่ออุ้ยน้ำช่อดอกมะพร้าวอ้วน เออเคยเห็นปะล่ะเออหุ่นเคียวโฮ แวะประจำก็คือร้านแตงโม ขนมไข่เดี๋ยวนะนะกำลังมาที่ไข่ใส่มาอุ้ยขนมฟักไอ้ชื่ออะไรวะทองม้วนสด จะบอกฟักทองสดนี่ค่ะฟักทองสดก็มีมานะฟักทองสดอะหาไม่ได้ตามงานแฟร์นะปกติไม่ได้มีทุกแฟร์นะคะไอ้ทองม้วนสดอ่ะ อ๋อแล้วเดินมาโซนข้างหลังแล้วค่ะ งานเขามีแค่2 ซอยเท่านั้นนะด้านซ้ายกับด้านขวาแค่นี้ก็เกินพอแล้วดูลูกชิ้นด้วย โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะกล่องสุ่มเหรอ100เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีกล่องสุ่ม100ด้วยเฮ้ย ขายเส้นขายอะไรด้วยโอ้โห โอ้โห มีซุ้มประลองความแม่นให้ได้ คึกคักนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกย่างแห้งตัวเล็กแห้งๆซ้ายกับขวาอันนี้ก็เป็น ระบายสี มีรถไฟราง มีบ้านบอล แล้วก็มีให้อาหารนม ให้นมสัตว์ด้วย ถ้าเพนคือทั่วไปสำหรับของเครื่องเล่นก็เนี่ยค่ะ บ้านบอล ระบายสีมีให้อาหารนมให้อาหารลูกหมู วันนี้เดินเข้ามาซอยทางนี้คนเยอะตลอด ของเล่น ไม่มีลูกไม่มีเต้าไม่มีหลานด้วยก็เลยไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขาเล่นหรือเปล่า อ้วนชุดนอนนี่99 บาทเองอ่ะน่ารักอ่ะ99 บาทเองอ่ะน่ารักอ่ะเออ ขนมลา เออ ไปซอยนู้นคนไปเดินซอยนู้นซอยนี้กว้างนะนักว่าเนาะซอยนี้กว้างเดินง่าย เนี่ยค่ะซอยมีถังหูลูก มี แหนดูลิงไลท์ ลิงไลท์เขาดวงเบลเลอร์เลยเว้ยเฮ้ย ลิงไลท์ดวงเบลเลอร์เลยอ้วน โอ้ เจอคอหมูย่างแล้วก็ขนมเบื้อง ขนมเบื้องนี่เจอหลายเจ้า ใช่ครับไส้หมูย่าง รู้สึกว่ากินไส้บ่อยแล้วไปหลายแฟร์กินทุกไส้อันนี้อะไรอ่ะหนอนม พลอยชมพู มีข้าวไข่เจียวแล้วก็มีปลาหมึกสด โอ้โหอ่ะนี่เอาซอยมันทะลุกับเมื่อกี้นี่หว่าอ้วน
อ๋อตอนนี้มันบานออก
เออ มันทำให้มันเป็นช่องโหว่เนาะมันไม่ได้ซอยยาวไงก็เลยกลายว่าคนแบบ เยอะไม่เยอะต่างกันไง เป็นว่าเป็นเดินรอบนึงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาทำเลไปดูก่อนว่าลิเกเราจะอยู่ซุ้มไหนได้บ้าง
ควรพลันโอมจงรักและมีแค่ฉัน ไม่อาจห้ามดวงใจให้ไกลจากฉัน สอนราฝากดวงใจ
ตกใจ โอ้ย มันจะโดนหัวเราไหมอ้วน โอ๊ย เฮ้ย <laughs> โอ๊ย อ้าย โอ้
สัญญาณก็มาแล้วนะ
โอ๊ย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  จบยัง เย้ สวยสวยสวย เรามาเจอน้องปอยรำถวายอ่ะ เอา เก็บภาพด้านหลังได้ไหม เรามาเจอป้ายงานแล้วเป็นงานบำเพ็ญกุศลที่ถวายเจ้าพระคุณ สมเด็จพระพุทธจารย์ โตพรหมรังสีพระครูอเนกสารคุณ พระอุปัชฌาย์และอดีตเจ้าวัดวัดโบสถ์ทุกรูปค่ะ งานมี 20-22 ซึ่งวันที่บินอยู่นี้คือวันที่ 22 เพราะว่าจะมีศรรามน้ำเพชรคืนนี้เราจะรอดูนะ
ครั้งที่สองผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ก่อนนะครับ ดีแล้วช่วยบอกต่อ โชว์ชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์การแสดงของนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ของวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์ ฮิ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  ซ้ายมือครับ น้องโดนัท น้องตัว น้องนิวแมวเซา น้องนนท์นนทวัฒน์ น้องโนเกีย น้องบอลจากบ้านสามบอลและน้องปากเข็ม แล้วก็กิตติกรชัยโยจ้ะ ฮิ โอ้โห เป็นไง น้องเนจากบ้านสามบอครับ ฮิ โยฮิ
และวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อกองทัพขุนพลลิเก ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย พระเอกแจกยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มนรักอเนกลาภ และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือ
เราไม่เชื่อตัวเราไม่เชื่อเขาเชื่อใครนกกรุงในกรุงกำลังขอฟุ้งฟูฟ้านกกรุงในกรุงกำลังขอฟุ้งฟูฟ้าตอนเราเข้านำหน้าเพลงบ้านหน้ามาจากบ้านนอกรวมดาราเขามีกันมามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย
ให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร
เสนอสนองในท้อง
เหนือชีวิต
ขอบคุณครับสำหรับเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือคงถูกใจไม่มากก็น้อยปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัยในงานศรรามน้ำเพชรมอบความในใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องเหนือชีวิตขอให้มีความสุขและผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้
เสียงปรบมือครับในฉากแรกค่ำคืนนี้ น้องแชมป์เลือกชัยราเชนพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือ น้องบอลจากบ้านสามบ่อน้องอันอเนกลาภและนนท์นนทวัฒน์ครับ
เอาเป็นว่าวินจะตามมาดูดำดงเวอร์ชั่นใหม่นะคะ แต่ว่าคืนนี้เขาเล่นเรื่องเหนือชีวิต ไม่ใช่เรื่องสาปซ่อนรักวินกลับบ้านก่อนแล้วนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไป มีโอกาสจะมาตามศรรามน้ำเพชรแล้วมารอดูดำดงเวอร์ชั่นใหม่กันอีกทีนะ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะ